บีจีโชว์ความแกร่งจริงล้มบุรีรัมย์คว้าแชมป์แชมเปี้ยนคัพเพิ่มความมั่นใจก่อนไปสถาน AFC แชมเปี้ยนลีกวรชิตยิ่งพัฒนาด้านเทกุน็อกอิชิอิขณะที่ปราสาทสายฟ้ารูปทรงดีแต่เจอปัญหาส่วนศุภณัฏฐ์เหมือนตากลับจากอังกฤษแข็งแกร่งขึ้นเยอะสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มในเรื่องของควันหลงหลังศึกฟุตบอลไดกินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพนะครับบอกเลยว่าสนุกสุดมันอย่างมากและเป็น BG ที่เอาชนะบุรีรัมย์คว้าแชมป์ไปครองมาพูดถึงประเด็นนี้กันหน่อยนะครับแต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับในคลิปนี้มาเก็บตกควันหลงหลังศึกฟุตบอลไดกินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพกันหน่อยนะครับที่เป็นทางฝั่ง BG ของเทกุระโมริเนี่ยใช้หมัดน็อกอิชิและบุรีรัมย์นะครับคว้าแชมป์รายการนี้ไปครองได้อย่างสำเร็จเป็นการเปิดฤดูกาลที่สวยงามสำหรับ BG นะครับต้องยอมรับ BG เกมนี้เนี่ยใช้โอกาสไม่เปลืองนะครับยิงได้ตลอดเลยแล้วก็มีความคมรวมไปถึงตัวผู้เล่นก็แข็งแกร่งนะครับขณะที่บุรีรัมย์เนี่ยถึงแม้จะแพ้แต่ถ้าดูเนี่ยรูปแบบการเล่นยังโอเคนะครับแต่เพียงแค่ว่าใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยรวมไปถึงจังหวะการที่ต้องมาเหลือ10คนเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนเลยนะครับโกรันคาวสิทธิ์ลูกนั้นต้องบอกว่าไปเสียเหลี่ยมแล้วก็ไม่น่าเล่นจริงๆนะครับไปพูดถึงทางฝั่งแชมป์กันก่อนอย่าง BG ปทุมนะครับโอ้โหเป็นปีที่ผมเชื่อแฟนบอล BG น่าจะตื่นเต้นนะครับเพราะด้วยขุมกำลังที่เสริมเข้ามาเนี่ย เยอะมากๆนะครับในเกมไดกินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพเนี่ยได้เห็นทางฝั่งของ พิธิวัตรออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเจสซี่เคอร์เรนออกสตาร์ทเป็นตัวจริงคาซิโอออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนี่เขาคือเหล่าบรรดานักเตะใหม่นะครับปรากฏว่าก็มีผลงานที่ดีแต่เพียงแค่ว่ายังต้องปรับแต่ผมว่าโดยรวมแล้ว BG เขายังคงสานต่อฟอร์มการเล่นจากปีที่แล้วได้ดีนะครับโดยเฉพาะบรรดานักเตะเก่าๆในเกมกับบุรีรัมย์เนี่ยที่ผมชอบเลยนะผมชอบวรชิตมากครับวรชิตเล่นดีมากในแนวรุกนะครับหลายคนเป็นห่วงว่า BG เสริมนักเตะมาเยอะแล้ววรชิตจะเป็นสำรองหรือเปล่าผมบอกเลยนะวรชิตจะเป็นตัวหลักจริงเพราะเขาเล่นดีมากมีส่วนร่วมกับ3ประตูของ BG เลยนะครับโดยเฉพาะลูกยิงลูกที่3โอ้โห แตะหลบไป2คนแล้วยิงเข้าไปอย่างคมกริบนะครับผมบอกเลยว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญของ BG และวรชิตสำหรับผมยิ่งเล่นยิ่งพัฒนาอย่างมากนะครับขณะที่ประตูก็ยังคงไว้ใจได้นะอย่างกิติพงษ์ภูแถวเชือกนะครับแล้วก็แท็กติกที่เทกุระโมริวางมาในซีซั่นเนี้ยผมว่า BG เขาเปลี่ยนบอลเร็วขึ้นแล้วก็มีเกมรุกที่ดูดีมากขึ้นโดยเฉพาะอิกซานฟานดี้นะครับ หวังได้อย่างมากเรื่องของการจบสกอร์คมกริบเลยนะครับคู่กลางผมว่าเดี๋ยวเล่นด้วยกันบ่อยๆก็จะลงตัวมากขึ้นทั้งพี่ตังสารัตกับน้องเต้พิธิวัฒน์นะครับส่วนริมเส้นเนี่ยโอ้โหแข่งกันมันเพราะว่าวรชิตกับปฐมพลเล่นดีและยิงทั้งคู่เลยนะทำให้ลิดอร์โคเฮนกับเจริญศักดิ์ก็ต้องแย่งตำแหน่ง ด้วยขณะที่แนวรับเนี่ยน่าสนใจผมว่าแนวรับยังมีปัญหาที่เทกุระโมริต้องไปแก้เพราะเขาเปลี่ยนแผง back four เยอะนะครับมีแค่ริฟานฟานดี้ที่เป็นตัวหลักยืนนอกนั้นเป็นนักเตะใหม่หมดเลยนะทั้งสารปองสุวรรณถึงแม้จะเป็นนักเตะ BG อยู่แล้วแต่ปีที่แล้วเขาไม่ได้เล่นไงเช่นเดียวกับแบ็คขวาอย่างเจสซี่เคอร์เลนรวมไปถึงเซนเตอร์อย่างคาซิโอนะครับผมว่ายังต้องใช้เวลาปรับให้เข้าหากันให้ดีกว่าเดิมแต่รวมแล้ว BG เนี่ยผมว่าถ้าวัดเรื่องระยะยาวเข้าไปได้ไกลเลยเพราะตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาเนี่ยโอ้โหเป็นตัวจริงทีมอื่นได้สบายๆนะครับเกมนี้ยังไม่มีลิดอร์คนกับคอลาโดอีกนะนี่ยังแบบโอ้โหเปลี่ยนใครลงมาก็ได้จักรพันธ์เจริญศักดิ์ทางฝั่งของใครอะตุนเนส ดิโอโก้นะครับเจริญศักดิ์น้องเท่เนี่ยผมว่าเพิ่มมิติใหม่ได้แต่อาจจะต้องใช้เวลาปรับแต่โดยรวมแล้วผมบอกเลยนะครับการที่ BG สามารถเอาชนะบุรีรัมย์ได้ในฟุตบอลไดกินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพเนี่ยเพิ่มความมั่นใจให้กับ BG อย่างมากก่อนจะลงเล่นฟุตบอลไทยลีกปีนี้พร้อมกับเป้าหมายคว้าแชมป์รวมไปถึงความมั่นใจที่ได้เยอะๆเลยคือก่อนไปเล่นฟุตบอล AFC Champions League นะครับเดี๋ยว BG จะเดินทางไปแข่งขันและตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 27 เดือนนี้ผมว่า BG ไปในครั้งนี้ดูดีกว่าเดิมขุมกำลังแน่นกว่าเดิมตัวต่างชาติก็พร้อมนักเตะไทยก็ทีมชาติไทยนะครับโอ้โหเป็นปีที่ผมบอกเลยว่า BG ขึ้นเต็งแชมป์ไทยลีกของจริงนะครับแข็งแกร่งจริงๆและพวกเขาก็สมควรที่จะเป็นแชมป์ด้วยนะครับผมว่าเทกุระโมริโอ้โหโค้ชคนนี้ดูนิ่งๆแต่มีของในมือเพียบบวกกับขุมกำลังของ BG แน่นจริงๆมีอะไรให้เทกุระโมริหยิบใช้งานได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับโอ้เป็นปีที่แฟนบอล BG ดูสนุกแน่นอนนะครับชื่นชม BG แต่ก็ยังมีสิ่งที่ต้องปรับเกมรับต้องแน่นกว่าเดิมนะสำหรับ BG ปทุมนะครับรวมไปถึงเกมรุกอาจจะต้องให้นักเตะใหม่กับนักเตะเก่าเข้าขากันมากกว่านี้แต่การคว้าแชมป์ได้ก็เป็นอะไรที่ดีอย่างมากขยับมาพูดถึงทางฝั่งผู้แพ้อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยเอาจริงๆเกมนี้บุรีรัมย์ไม่ได้เล่นแย่นะตอน11 คนเท่ากันเนี่ยสามารถกด BG ได้อยู่เลยในช่วงหนึ่งคือลูกทีเด็ดของบุรีรัมย์ยังคงมีอยู่ครับนี่คือเรื่องของลูกกลางอากาศเวลาเตะมุมคอสจากริมเส้นได้ลุ้นตลอดเลยแต่ทว่าเกมเนี้ยต้องยอมรับโกลันเคาสิทธิ์ไม่น่าเล่นจังหวะนั้นทำให้ทีมเป็นรองก่อนจะแพ้ไปในที่สุดนะครับคือน่าเสียดายอย่างมากผมเป็นห่วงโกลันเคาสิทธิ์เหมือนกันนะว่าเขาจะอยู่จนจบฤดูกาลหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าจากเกมอุ่นเครื่องและลงเล่นเกมเนี้ยใบเหลืองใบแดงของเขาเนี่ยเขารับง่ายเหลือเกินเพราะเขาเล่น hard man ไงแล้วมีสิทธิ์จะโดนแบบนี้บ่อยๆด้วยสำหรับโกลันเคาสิทธิ์ก็เป็นประสบการณ์ที่เคาสิทธิ์ต้องไปปรับขณะที่ตำแหน่งอื่นๆของบุรีรัมย์ผมมองว่า11ตัวจริงที่ส่งลงไปเนี่ยยังคงน่ากลัวยังคงแข็งแกร่งนะครับพี่อุ้มธีราทรเล่นแบ็กซ้ายกองกลางมีรัตนากร ขวามีนฤบดินทร์คู่เซนเตอร์สุรก้าพันษาศิวรักษ์แนวรุกมีโบลิงกี้ที่ยังคงโอเคนะครับศุภชัยใจเด็ดในเวอร์ชันใหม่ก็ดีขึ้นศุภณัฏฐ์ก็โอเคแต่แค่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงของบุรีรัมย์คือ squad ผู้เล่นสำรองครับคุณผู้ชม squad ผู้เล่นสำรองของบุรีรัมย์มีไม่เยอะเมื่อไปเทียบกับ BG นะครับตัวเปลี่ยนเกมลงมาเนี่ยผมมองว่ายังเป็นรอง BG เป็นสิ่งที่บุรีรัมย์ต้องปรับเลยแล้วก็ต่างชาติผมว่าต้องลดเรื่องของอารมณ์ร้อนหน่อยอย่างโจนาธานโบลิงกี้รวมไปถึงโกลันคาวซิตเนี่ยผมว่าถ้าลดเรื่องของอารมณ์ร้อนได้เขาจะยังคงแบกบุรีรัมย์ได้เป็นอย่างดีมาพูดถึงฟอร์มของนักเตะหลายๆคนคนที่ผมยกให้เป็นตัวทีเด็ดของบุรีรัมย์เลยนะศุภณัฏฐ์เหมือนตาผมชอบมากนะครับไอจังหวะหลอกคาซิโอกระชากไปสุดเส้นน่ะแต่ลูกนั้นล้ำหน้าไปก่อนเนี่ยโอ้อันนี้ถูกใจผมว่าศุภณัฏฐ์ปีนี้เนี่ยกลายมาเป็นตัวแทนสุภโชคได้เป็นอย่างดีนะครับหนาขึ้นกล้าเล่นมากขึ้นวิสัยทัศน์ในการเล่นฟุตบอลดีขึ้นทั้งลูกล็อกยิงลูกนั้นก็น่าเข้าจังหวะกระชากก็โอเคนะครับผมว่าศุภณัฏฐ์ปีนี้จะขึ้นมาเป็นตัวหลักให้กับบุรีรัมย์แบบเต็มที่จับตาดูน้องคนนี้ให้ดีผมเชียร์มากๆครับสำหรับศุภณัฏฐ์เหมือนตาผมว่าให้เขาลงเล่นบ่อยๆจะเก่งขึ้นและบุรีรัมย์จะได้นักเตะที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่อันนี้ต้องยอมรับไปฝึกฟุตบอลที่อังกฤษทำให้ศุภณัฏฐ์แบบแข็งแกร่งขึ้นจริงๆนะก็รอดูเล่นได้ทั้งกองหน้าทั้งปีกเลยแต่การเอาศุภณัฏฐ์ไปเล่นเป็นปีกซ้ายนี่น่าสนใจนะลากตัดในแล้วยิงแล้วเขามีความแข็งแกร่งกล้าเล่นแล้วก็เบียดไม่ล้มอ่ะผมว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตาจะเป็นจิ๊กซอว์ทีเด็ดให้กับบุรีรัมย์ในซีซั่นนี้ส่วนศุภชัยใจเด็ดโอ้โหก็ยังคงไว้ใจได้ครับแข็งแกร่งฟิตแล้วก็การไปฝึกฟุตบอลกับเลสเตอร์มาก็เห็นได้ชัดว่าไอ้ลูกครอสให้โบลิงกี้ก็สวยงามเหมือนกันนะครับก็ดูดีเลยขณะที่แฟรงค์คัตตายด้าก็ได้กล้าเล่นเหมือนกันโดยรวมแล้วยังโอเคแต่บุรีรัมย์ผมเป็นห่วงเดียวเรื่องของ squad ทีมอะเล็กไปหน่อยนะกับการลุ้นแชมป์อะอิชิต้องไปแก้เลยผมว่าปีนี้ไม่ง่ายสำหรับบุรีรัมย์เพราะว่าใครเจอบุรีรัมย์เหมือนจะรู้แล้วว่าจะมายังไงก็ต้องมีแท็กติกใหม่ๆเข้ามาด้วยแต่ก็ยังมีรูปแบบการเล่นเล่นคงน่ากลัวเสมอนะครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ปีนี้ไทยลีกสู้กันสนุกนะครับ BG แสดงเห็นแล้วว่าล้มบุรีรัมย์ได้ท้าชิงแชมป์แน่นอนนะครับแล้วก็ไทยลีกปีนี้โอ้โหผมบอกเลยนะไม่ใช่แค่ BG กับบุรีรัมย์ที่ท้าชิงแชมป์2ทีมนะผมว่าพวกแบงคอกท่าเรือเมืองทองเนี่ยก็จะเป็นตัวแปรสำคัญเหมือนกันและอีกอย่างผมว่าฟุตบอลไทยลีกของเราทั้งเรื่องของ speed ฟุตบอลเรื่องของอารมณ์ในเกมเนี่ยมันมากขึ้นแน่ติดตามกันได้ครับเป็นปีที่สนุกจริงๆนี่แค่ฟุตบอลไดกินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพยังสนุกขนาดนี้และในสัปดาห์หน้าคงจะดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอนนะครับก็ยินดีกับ BG ด้วยที่คว้าแชมป์ไปครองได้ความมั่นใจก่อนไปลุยฟุตบอลเอเชียส่วนบุรีรัมย์การแพ้เกมนี้มองในแง่ดีได้เห็นข้อผิดพลาดได้ไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ดีขึ้นกว่าเดิมให้พร้อมกว่าเดิมก่อนที่ฟุตบอลไทยลีกจะเริ่มขึ้นนะครับบุรีรัมย์ในเกมแรกไปเยือนโคราชส่วน BG เนี่ยโอ้โหกว่าจะเล่นเกมแรกก็ต้องรอเลยนะครับเพราะเขาเล่นฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกก่อนนะครับส่วนสัปดาห์หน้าโอ้โหดูหลายคู่เลยแบงคอกเจอขอนแก่น เมืองทองไปเยือนราชบุรี ท่าเรือเจริญพูนโอ้โหสนุกแน่นอนนะครับติดตามกันอ่ะแฟนบอลบุรีรัมย์แฟนบอล BG คอมเมนต์เข้ามาถึงเกมนี้กันหน่อยคิดเห็นยังไงคิดว่า BG ดีพอหรือยังต้องแก้ไขจุดไหนแฟนบอล BG คอมเมนต์เข้ามากันหน่อยแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับการคว้าแชมป์ส่วนแฟนบอลบุรีรัมย์ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้คิดว่าปีนี้ทีมจะเป็นยังไงและทีมต้องปรับต้องแก้จุดไหนบ้างคอมเมนต์เข้ามากันนะครับเป็นอีกหนึ่งนัดที่สนุกได้นั่งดูแบบเต็มๆก็รู้สึกคิดถึงที่ฟุตบอลไทยได้กลับมาแล้วและได้กลับมาเล่นแบบเต็มที่ได้เห็นถึงการพัฒนานะครับก็หวังว่าทุกฝ่ายจะช่วยกันและกันนะครับเอาเป็นเกมที่สนุกจริงๆนะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับฝากคุณผู้ชมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยนะครับมุ่งสู่ 200,000 ซับไปด้วยกันยังไงก็ฝากด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ